สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับอาจีและช่องอาจี Freestyle Channel Family ค่ะ นี่แล้วก็กลับมาอยู่ในเกม SCUM ค่ะ แล้วก็จะพาทัวร์บ้านตามที่พูดไว้ในคลิปที่แล้วค่ะ เพราะว่าก่อนที่เจ้าของเซิร์ฟจะทำการรีเซิร์ฟนั่นเองค่ะ หรือทำการแก้ไขเซิร์ฟนั่นเองเพื่อไม่ให้กระตุกหรือมีบั๊กอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่เลย เราไม่อยากจะอวดเลยว่าที่อีกคนที่อยู่ในทีมเขาไปหามา เขาไปเจอมา นี่ Barrett 5กระบอกค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เองอาจีเพิ่งไปขายมา 1กระบอก เราไม่ได้ซื้อนะ เงินเรายังอยู่ครบเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวให้ดูภายในบ้านก่อนว่ามีอะไรบ้างค่ะ จากที่มี Barrett แล้ว แล้วก็มาดูตู้แรกกันเลย ตู้แรกตู้นี้ นี่ เขาก็เอาไปขายกันเลยนะ เพื่อที่จะเอาเงินมา แต่เราก็ขยันไง เซิร์ฟมันเป็นเซิร์ฟ PVE ไม่ใช่ PVP ค่ะ ก็พี่ในทีมขยันมาก ไปหาของ หาของในสนามบิน จะบอก trick เล็กน้อยค่ะ หรือทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่าทำไมถึงของเยอะ เข้าไปสนามบินค่ะ แล้วก็เก็บกล่องเขียวให้ได้เยอะที่สุด เซิร์ฟรีหรือของ spawn แล้วก็เก็บให้ได้เยอะที่สุด นี่ แล้วก็มีมาในตู้ที่2 ตู้ที่2จะเป็น accessory ค่ะ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น magazine เป็นกล้อง เป็นที่เก็บเสียง แล้วก็มีเงิน มีไอเนี้ยมีเยอะมากเลย โดยเฉพาะเขาเรียกอะไรอะ Night Vision นี่ Night Vision อ่ะ มาตู้ที่3 เป็นกระสุนค่ะ กับอุปกรณ์ซ่อม เขาเรียกอะไรอะ อุปกรณ์ซ่อมปืนใช่ไหม อุปกรณ์ซ่อมปืน มีลูกกระสุน มีเขาเรียกอะไร หินลับมีดใช่ไหม นี่ หินลับมีดเราก็ไปเก็บมาเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ กระสุน เยอะไหม นี่ยังมีข้างนอกอีกนะ มาดูกล่องต่อไป ก็มีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีไขควง มีค้อน มีกระเป๋า มีฝั่งนี้ให้ดูทุกตู้แหละ แต่ก็แล้วแต่ว่ากล่องไหนจะมีของเยอะแค่ไหน อันนี้ Toolbox ไว้ซ่อมบ้าน มีอุปกรณ์มี นี่ เห็นเขาทำไว้ มี Infinite ใช่ไหมที่ห้ามเลือด มีเชือก นี่ยังมีกระสุนอยู่เนี่ย แล้วเมื่อกี้นี่เราจะไปซื้อกันทำไม <laughs> ไม่ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อน มาต่อไปเป็นตู้นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตู้ที่อยู่ข้างนอกกันด้วย ตัวของตู้นี้ โอ้ ปืนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไอเรานึกว่าบ้านเราปืนไม่เยอะ มี AK15 AK18 ปืนหายากเนาะ บางอย่างหายาก แล้วก็เอามาไว้ข้างใน แล้วเดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวจะพาไปรับชมบ้าน บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกค่ะ กล่องนี้ มีธนู มีคันศร อ๋อ มีกล่องไม้ด้วย เป็นบ้านหลังแรกหลังจากที่เซิร์ฟรีขึ้นมาเป็น 0.7 ค่ะ ยังมีเงินซ่อนอยู่ในนี้อีกนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเงินไปไว้ที่เดียวกัน บางทีเราก็เก็บกันลืมกันบ้าง อันนี้คืออะไรไม่รู้นี่ น่าจะเป็นแบบเครื่องบินตกแล้วก็ไปเคลมคิวมาอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเรานี่ค่ะจะพาไปดูเลย แทนแทนแทน นี่ค่ะ บ้านเราเป็นสนามบินย่อมๆ เห็นไหมเอ่ย มีเครื่องบินจอด เนี่ยค่ะ เป็นสนามบินย่อมๆ มีรถ มี ATV จริงๆ ATV มี 4 แล้วก็ที่สำคัญคือคันเนี้ยจริงๆมี2คัน คันที่เป็นรถที่แบบเนี้ย2คัน แต่พอดีว่าพี่เขาไปทำระเบิดไว้ บ้านก็จะมีหลายหลังหน่อย เดี๋ยวลองไปดูว่าในนี้มีไหม ไม่มีอะไรค่ะ บ้านเปล่า แล้วก็พื้นบ้านตรงเนี้ยบอกได้เลยว่าขยันกันมากอะ Foundation อะ คือบริเวณนี้มันใกล้ต้นไม้ใช่ไหม แล้วก็ขับรถที่เรามีค่ะ นี่ คันนี้เพิ่งได้มานะ คันกระบะเพิ่งได้มา ส่วนที่เหลือคือนี่เลย ที่อยู่ในรถทั้งหมด อ้าว เดี๋ยว ใครเอาอุปกรณ์ซ่อมรถมาวางไว้ข้างนอกล่ะ อ๋อ หมดแล้ว มีที่เก็บท่อนซุง เราทำที่เก็บท่อนซุงไว้เพราะว่าเวลาไปเอาต้นไม้จะได้ง่าย นี่มีคนมาสร้างบ้านใกล้ๆด้วย เพิ่งเห็นนะ แล้วก็ขยันขยันกัน แล้วก็ทำที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย หอคอยเหรอ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาใครอยากจะบินลงมาหาของที่โรงปูนใกล้สนามบิน ก็มาได้เลย บ้านหลังนี้คือบ้านหลังแรกอยู่ดีๆพี่เขาก็ออกไอเดียมาว่าให้ทำสนามบินย่อมๆ อ่ะ มาดูตู้นี้ ตู้นี้จะเป็นตู้แรก เข็มบึมมากอ่ะ โอ้โห พี่เขาขยันมาก อาจีไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ เพราะว่าบางทีทำงานแล้วก็บางทีติดซีรีส์ ขี้เกียจ <laughs> อารมณ์ขี้เกียจ แต่วันนี้เห็นเขาบอกว่ามีกิจกรรมในเซิร์ฟ เอามาหน่อย ขอเสื้อกันหนาวก่อน เมื่อกี้หนาว ตอนนี้ร้อน นี่มีอุปกรณ์เพียบเลย มีเข็ม ปืนยังมีมาหล่นอยู่ตรงนี้อีกกระบอกหนึ่งนะเนี่ย กระสุนเพียบ เราให้ดูด้านข้างบ้านฝั่งนี้บ้าง นี่เห็นไหม ของเยอะมาก ของเยอะจนเต็มไปหมด บางทีก็ใส่ตู้ไม่หมด แล้วก็บางทีก็ตู้ไม่เต็มก็มี ต่อมาเป็นบ้านหลังนี้ มีอะไร มีอุปกรณ์ เฮ้ย กระเป๋าใบนี้อาจิเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย นี่กระเป๋าสีน้ำตาลเนี่ยเพิ่งเคยเห็นปกติจะมีสีแดง สีน้ำเงิน เพิ่งเจอ มีนี่ถังน้ำมัน แต่ก่อนถังน้ำมันมีทุกคัน ตอนนี้กลายเป็นว่าถังน้ำมันเกลื่อนมาก ท่อนไม้ เขียนบ้านอาจิค่ะ ตอนแรกอาจิคิดไปหาชื่อมา ชื่อไปความหมายของคำว่าอาจิ แปลว่ารสชาติค่ะ นี่ไม่ใช่ลมนะ รสชาติ เราก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นลม นี่ค่ะ มีสปอยเลอร์เยอะแยะเลย ไม่ใช่สปอยเลอร์ สปอต เขาเรียกสปอตไลท์ <laughs> อยู่ดีๆก็จะไปสปอยเลอร์ นี่อาหารการกิน มีเอาของไปแลกบ้างก็มี เอ๊ะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่จะให้ดูอันนี้ ที่เราเตรียมไว้ที่เราจะไปบู๊กันเย็นนี้ค่ะ นี่เลย RPK Magazine ค่ะ นี่เยอะมาก มีกระเป๋าอีก3ใบ มีปืน โอ้โห ปืน RPK เพียบแล้วเมื่อกี้เพิ่งเก็บ RPK มา โอ้ ไม่ใช่สิ อันนั้นของเรา แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะมีกระเป๋า กระเป๋าเยอะเหมือนกันเนาะ Accessory มีตะเกียง ตะเกียงรู้สึกจะมี2อัน มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลังกันด้วยค่ะ มาดูด้านหลัง ขยันไหม ขยันสร้างกันเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย กระสุนบึมมาก กระสุนปืนพกทั้งนั้นเลย ปืนใหญ่ไม่ค่อยจะมี เราไม่ถนัดใช้ปืนใหญ่กันนี่ มีเลื่อยไฟฟ้า มีขวาน แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง กล่องซ่อมเครื่องบิน นี่ toolbox มีที่นี่อีก เพราะว่าเวลาเราออกเข้าออกบ้านเนาะ ก็มี toolbox มีที่ซ่อมรถ มีซ่อมเครื่องบิน อันนี้ก็จะมี accessory หลายอย่าง บางอันก็เอาออกไปบ้างแล้ว ต่อไปเป็นบ้านหลังต่อไป จริงๆอันนี้มันเหมือนเป็นสนามบินแล้วก็ทำให้เหมือน เขาเรียกอะไรอะ ในสนามบินเขาจะมีหลายๆตึกเนาะ terminal มีรองเท้า แล้วจะซื้อทำไมเนี่ย <laughs> เสื้อกันฝนก็มีเนี่ย กางเกงก็มีจะซื้อทำไม เปลืองเนาะ เปลืองตังเนาะ จะซื้อทำไม เอาสีขาว สีขาว เรามาดูกันว่าสีขาวจะสวยไหม นี่เรามี แล้วเราจะซื้อทำไมเนี่ย แต่เสื้อไม่มีถูกป่ะ เสื้อไม่น่าจะมี รองเท้าก็มีเนี่ย จะซื้อทำไมให้มันเปลืองตังค์ <laughs> ต่อไปเป็นอันนี้มี เขาเรียกอะไร กระบอกสุญญากาศอะ ไม่ใช่กระบอกสุญญากาศ กระบอกเก็บของ เก็บของได้เยอะ เนี่ย อันนี้เก็บของได้เยอะ มีรองเท้า มีหมวก ใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้นี่ อ๋อ พี่เขาเคลียร์กระสุน เพื่อที่จะเอาออกไปบู๊ มีแมกกาซีน มีเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาฝั่งด้านนี้ต่อ ฝั่งข้างบ้านด้านนี้ต่อ อันนี้ นี่ ไม่อยากจะบอกเลยว่า วันแรกที่เข้าเซิร์ฟนี้ค่ะ คือพี่ในทีมไม่รู้เขาเป็นอะไร ชอบเหลือเกินกับการเก็บวิทยุมาเนี่ย เขาชอบมาก แล้วเขาก็เอามาเก็บเรียงไว้อย่างเงี้ย บางทีเขาก็เอาไปตั้ง มีอยู่รอบนึงที่เป็นบ้านหัวสัตว์ ก่อนที่จะรีเป็น 0.7 โห ไม่อยากจะเล่าเลยว่า มีประมาณเกือบ 10-20 อันน่ะ เขาเอาไปวางไว้ข้างนอกอะ เซิร์ฟรีปุ๊บหายหมดเลย สุดจริงๆ แล้วก็ว่าบ่นว่าไม่น่าเอาออกมาวางเลย นี่ เขาเป็นคนเอาออกมาวางเองนั่นน่ะ เป็นคลิปที่ไม่ได้พาชมบ้านนะ เป็นการมาเผาคนในทีม เฮ้ มีมีด มีดตรงนี้เราเอาไปขาย NPC ได้นะ ใครไม่มีเงินใช้สามารถเก็บมีดเอาไปขาย NPC ได้เลย อันนี้ก็ตู้นี้กับบ้านนี้เพิ่งมาของอาจจะไม่มี ของอาจจะไม่มี อุ๊ย มีปืนตรงนี้ด้วย และที่สำคัญ พี่ในทีมขยันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ล็อกเนี่ย ล็อกทุกบาน ล็อกทุกตู้ ทำทุกตู้ ล็อกทุกอัน ไม่ โห อะไรเนี่ย ตำรวจจะจับไหมเนี่ย คลังแสงชัดๆ มีทุกรุ่นทุกกระบอก ไปหาแมกกาซีนอีกที่ตู้หนึ่ง <laughs> นี่ก็จะมีหอคอยทุกมุมค่ะ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นบันไดลง เราสร้างบ้านสร้างธงไว้เยอะมาก มีคนมาอยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาไม่อยู่ตรงนู้น แล้วก็นี่ค่ะ เราได้เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วกับเครื่องบิน นี่เห็นเครื่องบินไหม มีปืน RPK ติด นอกจากจะมีในตู้ตรงนั้นแล้วนะ ยังมี RPK ตรงนี้อีก ลำนี้ได้ติดไหม ลำนี้ยังไม่ได้ติด มีติดลำนู้น มีลำนี้ติด ปกติเขาก็ให้ติดสองข้างแหละ พี่เขาขยันติดข้างเดียว นี่ค่ะ นี่ก็คือบ้านหลังแรก จะขึ้นบินหรือว่าจะขับรถดี นี่พาเยี่ยมชมบ้านค่ะ จริงๆต้องมองจากมุมสูงแล้วจะเห็น แต่เราไม่มีโดรนใน SCUM อาจจะมองเห็นยาก ต้องถอยออกมาให้เห็นแบบนี้ นี่คือบ้านของอาจีเองค่ะ บ้านหลังที่1ของการเข้ามาในตัวแพท 0.7 พร้อมกับเครื่องบิน นี่โอเค เริ่มชักเหนื่อย กินน้ำแป๊บนึงนะ เราทำให้มันเหมือนทอร์มินอลไหม มีที่นั่งกินข้าว มีทุกอย่าง เดี๋ยวเราจะพาไปกันต่อในบ้านหลังที่2ค่ะ เดี๋ยวตัดจบจากคลิปนี้ค่ะ ไปต่อคลิปทัวร์บ้านหลังที่2กันค่ะ ก็เราก็มาโผล่กันที่นี่ค่ะ บ้านริมน้ำหรือบ้านพักต่างอากาศนั่นเอง ที่นี่ค่ะ เป็นบ้านตกปลา บ้านพักต่างอากาศของเราเอง โห พี่เขาก็ขยันขยันมาตกปลาเนาะ ดูสิ น่ารักจริงๆ หรือว่าเป็นเหยื่อใช่ไหมเนี่ย หรือว่าจะเป็นเหยื่ออันเนี้ย ไม่ใช่ปลาที่ตกได้ใช่ไหม อ๋อ เป็นเหยื่อค่ะ เป็นเหยื่อ โอ้ยเราก็นึกว่าปลาที่ตกได้โถเอ้ย บ้านเราค่ะ โอ้โห เข้ามานี่ ยังกระดงป่าเลย นี่บ้านเราค่ะ บ้านพักต่างอากาศ เข้ามามีทุกที่เลย เดี๋ยวเรามาเปิดดูในนี้ นี่มีเอ็น มีกระเป๋า เดี๋ยวเราเดี๋ยว ไหนๆก็มาแล้ว ดูซิเราจะทำได้บ้างไหม อันนี้คือกระเป๋าอะไร โอ้โห กระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ คุณผู้ชม กระเป๋าเสื้อผ้า ลองดูใบนี้สิ โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าไอเราอ่ะเป็นคนต้องมานั่งไข ไม่เอากระเป๋าใบนี้ไปไว้บ้านนู้น โธ่ คุณพี่ มีอุปกรณ์เล็กน้อย อันนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ มีอาหารการกิน เอ้ย อาหารการกินยังครบอยู่เลย เดี๋ยวเราดูสิ ท้องเรา เดี๋ยวเราขนกลับบ้านกันดีกว่า หากระเป๋าขนกลับบ้านกัน ไหนนะ กระเป๋าว่างมีไหม กระเป๋าใบนี้ไม่ว่างแน่เลย ฟึบ นี่โห กางเกง <laughs> กางเกงเป็นคอลเลกชันเลย มีทุกสีเลยมั้งเนี่ย โอ้ย พี่เขาจะเก็บไว้ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ใบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราเอาใบของเราขึ้นไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเก็บ กระเป๋าใบนี้ขึ้นมือ แล้วก็ <laughs> ขนสิครับรออะไร โลขนค่ะ ขนกัน ขนกัน แป๊บนึงนะ ขอขนกระเป๋าใบนี้นานๆมาที
ตอนนี้ไปไว้ที่รถก่อน
แล้วก็เดี๋ยวเปิดดูซิ มีอะไรให้ดูไหม เนี่ยค่ะ บ้านในสกัมอะเนาะ วิวหลักล้านมาก เห็นไหม มองเห็นภูเขาด้วย ที่เป็นน้ำแข็ง นี่มี บ้านเนี่ยค่ะ อยู่ข้างล่าง มีข้างบน นี่ยังทำ ฟืนไม่เสร็จนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว พอพี่เขาแก้เซิร์ฟกัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะ มาดู ว่า อ้าว อ๋อ อันนี้มีคนสร้างไว้ เขาไม่มาเอาสักที นุ้ย กระสุนที่บ้านหลังนี้ยังมีอยู่เลย แหม ต้องขนกระสุนกลับบ้านค่ะ ขนกลับเข้าไปไว้ในรถ เดี๋ยวสงสัยต้องได้ถอดกระเป๋าใบนี้ไว้ที่บ้าน ไอ้ไว้ที่รถ เอาแมกกาซีนกลับไปด้วย เพราะเราต้องได้ใช้ มีปืนทองด้วยค่ะ ดีเกิล 50 ของบึมเลยตรงที่นี่ เพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่เปิดของไม่รู้เลยว่ามี เยอะ นี่ โอ้ย มีล็อกทองด้วย มีบ้านเยอะก็จะปวดหัวอย่างเงี้ยนิดนึง <laughs> นี่ บ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่นั้นค่ะ มีของกินด้วย มีที่ซ่อมรถด้วย ของเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่ารอบหน้าของจะเยอะแบบนี้ไหม เดี๋ยวเรามารอดูกัน แต่ก็คงมี บ้านเดียวแล้วไม่ไหว เดี๋ยวเอาของที่เราไม่ได้จำเป็น ออก เอาไว้นี่แล้วกัน แล้วก็เอาเฉพาะที่เราต้องการใช้ แล้วเราจะขนมันอย่างนี้ทำไมเนาะ ทำอย่างนี้ก็จบแหละ นี่ค่ะ แล้วให้เขาจัดการตัวเอง แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวพาชมบ้านต่อ บ้านหลังนี้จะอยู่ริมน้ำค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสนามแข่งรถ มันสะดวกอ่ะ มันง่ายอ่ะ คือเก็บของเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็อยู่ตรงนี้ มีไก่ด้วยทุกคน เพิ่งรู้ว่ามีไก่ที่นี่ด้วย โหย มีอุปกรณ์ซ่อมเยอะแยะ โห มีคาตานะอยู่นี่ เลื่อยไฟฟ้า อ๋อ มีพายแอปเปิล เดี๋ยวต้องเก็บพายแอปเปิลกลับบ้านค่ะ นี่ ต้องเก็บพายแอปเปิลกลับบ้าน เพราะว่า <laughs> ต้องกิน เห็นไหม ร่างกายอาจิต้องการของกิน เปิดมา ข้างในไม่มีอะไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราอันนี้ออกมา แล้วก็เอาของไปไว้บนรถก่อน กระเป๋าใบเล็กขึ้นรถไป โห แล้ว <laughs> พายแอปเปิลพาย มีอยู่ชิ้นเดียว จะพกทำไมเนี่ย อาจิเองอะ อาจิผิดเองที่อาจิพก ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างใน มีเห็นมีตัวล็อกไฟฟ้าด้วยเห็นไหม มาดู โอ้ เนื้อน้องม้าค่ะ ที่นี่น้องม้าจะเยอะ สัตว์ค่อนข้างเยอะ ม้ากะลาเนี่ย เจอบ่อยมาก นี่ไงเห็นไหม มีดองกี้ เอยอ่าน ถ้าอ่านผิดยังไงอะ ออกเสียงผิดไหม ดอนกี้อะ ลา กับน้องม้า แล้วก็มีแตงโม มีเสื้อผ้า โอ้ เสื้อผ้าที่นี่ก็เยอะเหมือนกัน มีเกลือด้วย เกลือเป็นกระสอบเลย เป็นตกปลา แผ่นไม้ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอะไร โอ้ย ฝั่งนี้ โอ้โห ไขควงบึมอะ ที่งัดบึมอะ เยอะมาก ไม้พอง มีของเยอะแยะเลย ทุกบ้านนี่มีของเยอะทุกบ้านเลยนะ แต่ที่สนามแข่งรถมันไม่ค่อยมีปืน ไม่ค่อยมีอาวุธนะ โอ้ย ทูบ็อกก็เยอะเหมือนกัน ทูบ็อก 2-3 บ้านนี้เยอะมาก กระเป๋าบึม เดี๋ยวลองเก็บเอากระเป๋าไปด้วย นี่ค่ะ และยังไม่หมดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านหลังที่ 3.1 <laughs> เผื่อกลัวทุกคนจะเบื่อก็เลยคลิปนี้มันอยู่ใกล้ๆกันอะเราก็อยู่ในคลิปเดียวกันไปเลยแล้วกัน เราขับรถลงไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันเป็นทางค่อนข้างไกล เห็นไหม บอกแล้วว่าตรงนี้มีลา มีม้าเยอะ เราไม่ใช้ละม้า โอ้ นะ หมุนหัวลงไปก่อน ขับรถลงไปกัน แล้วก็ขวาลงไปเลย หาบ้านตัวเองไม่เจอเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้าน อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ไม่ค่อยได้มา มันเป็นบ้าน 3.1 <laughs> เอ้ย อย่าเอารถลงไปนะ อ่ะ เราลงมา เดี๋ยวพาไปดู แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สภาพบ้านเป็นยังไง ไม่มีของนะ บ้านหลังนี้ไม่มีของ เห็นไหม เข้ามาในเซิร์ฟทุกวันนะ แต่พลังงานของบ้านเห็นไหมว่าบ้านอะเวลาโดนน้ำโดนอะไรอะเนี่ย แล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย อาจิไม่มี snorkel ว่าจะพาลงไปข้างล่าง นี่ค่ะ มีล็อกทอง มีธง มีทุกอย่าง นี่ เรียบร้อยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จบลงกันตรงนี้ไปเลย ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในการ stream เกม SCUM หรืออยากให้ทำอะไรบอกได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของอาจิ Freestyle Channel Family กันด้วยค่ะ นี่ไปพร้อมกับวิวหลักล้านและเกาะตรงกลางด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเรารอดูว่าเซิร์ฟพี่ๆเขาแก้ไขแล้ว เราจะไปอยู่บ้านตรงไหนแล้วเดี๋ยวพาไปทัวร์บ้านกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ